หุย แคปล็อกโคครับเอ็งมาได้ไงนี่ไอ้หนุ่ม แคปล็อกโคครับลูกค้า มาดูราคากันรออยู่นั่นแหละนะครับ นี่มาดูราคากันครับหล่อไหมอ่ะรอบคันนิดนึงให้ดูภายนอกภายในนิดนึงครับมา ชอบไหมครับลูกค้าถ้าชอบขอหัวใจหน่อยครับสำหรับแคปคันนี้ครับเป็นโตต้ารีโวล็อกโคแคปนะครับคันนี้นะอ่ะรอบคันทั้งหนึ่งบทเพลงครับ สวยไหมครับหัวใจรอเลยพี่หัวใจรอเลย นะครับ ราคามาแล้วอุ้ย ออกใหม่ 949,000 บาทนะครับเป็นรถปี 22 ครับขอย้ำเป็นรถปี 22 ครับคันนี้จัดไปไปออกใหม่ 600,000 ฟังผมนะไปออกใหม่ 600,000 พี่จะได้ แคปเตี้ยนี่พี่ได้แบบนี้ 600,000 พี่ได้แบบนี้เลยย้ำ 600,000 พี่ได้แบบนี้เลยนะฮะมาหาผมเหลือ 400,000 นะ ไป 600,000 พี่ได้แบบนี้เลยแต่ถ้าพี่เดินทางมาหาผมครับพี่จะได้แบบ
นี่
นี่ครับหล่อๆปี 22 ครับล็อกโคครับ สวยจัดครับมาพร้อมกล้องรอบคันครับหน้าปัจจุบันไปเลยนะฮะเบาะหนังปรับไฟฟ้าได้ภายในสีดำให้ลูกค้าดูหน่อย ให้ลูกค้าดูหน่อยครับ หล่อๆครับหยุดไม่อยู่แล้ววินาทีนี้ครับวีออสเจน3หน่อย 300,000 ครับพี่ชายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับสำหรับมีรถ SUV โอ้ยเยอะเกินนะฮะใครสนใจคันไหนครับสามารถทักเข้ามาคุยกันได้ที่ @999 @999 ชัดเจนนะฮะ
G G ฟอร์ด 4ประตูหน่อยครับ
หลังบ้านครับมันต้องไปแล้วหลังบ้านนะไม่ไปไม่ได้แล้วแหละลูกค้านะฮะ มีแคปได้ไหม เฮ้ย แคปก็ขายแคปขายถูกกว่าล็อกโคอีกนะ 500,000 นะฮะรถตู้ก็มีนะครับ Xpander เตรียมปล่อยครับชัดชัดชัดนะครับ
อันนี้เอาเลย มาอันนี้จะกิน
อะไร
เปิดฟ้าเปิดฟ้าซะเก่งใจ สามอันนี้เอาไว้ เดี๋ยวพี่ล้างคืนให้ อ่ะเอาช้อนคืนไป
พักดื่มน้ำสักครู่เดียวครับลูกค้าเราก็ไปกันต่อครับฟอร์ดมาแล้วครับลูกค้าโอ้โห เป็นไง โอ้โห ดูครับดูครับวีออสครับซื้อสดครับเหมือนที่บอกครับ จัดทรงลงแม็กให้ทุกคันครับ หุยนี่เก็บงานเหรอพ่นกันสนิมมะเนี่ย โอ้โหดูเอาหายเนี่ยครับดูการเก็บงานครับ ไม่ใช่ว่าเนี้ยบแค่ภายนอกเคยได้ยินปะ สวยจากภายใน
ใช่
ช่างมันเถอะ
แหมโยนมาไม่บอกอะไรเลย
นะฮะ เตรียมปล่อยรัวๆครับหลังบ้านนะครับที่จริงไม่อยากพามานะมันเป็นการเตรียมปล่อยอะเพราะบางคนเขาไม่อยากเปิดเผยว่าขายรถแล้วฟอร์ดครับสวยไหมขอหัวใจหน่อยมานะฮะขอหัวใจหน่อยเร็วพี่มา เดินรอบคันไปรอบนึงไป นะสวยไหมครับมีแบบนี้เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมนะ สำหรับฟอร์ดครับให้ดูชุดแต่งครับขอย้ำหมดนี้พี่ไปออกใหม่ถ้าซื้อผ่อนพี่ต้องดาวเป็นแสนนะฮะถ้าซื้อสดพี่ก็ต้องไปเสียเงินแต่งอีกหลายแสนนะฮะแต่บทนี้มาหาป๊อปเฉพาะในรายนี้จัดไปครับแค่
บาท
10ไม่มีจ่าย
เพิ่ม
ฟังดีๆนะครับ
บาท
10ไม่มีจ่าย
เพิ่ม
เอ้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นจมูกครับกระจังหน้าครับซุ้มล้อครับแม็กครับลูกค้าลายรอบคันครับราวหลังคาครับโลบาอย่างดีครับลูกค้า โอ้โหแล้วด้านหลังติดคำว่าฟอร์ดหล่อๆอย่างนี้มาอีกด้วยครับ เดิมๆ700,000ครับถ้าแต่งผมคิด800,000 กว่าบาทครับลูกค้าเพราะตอนซื้อเข้าผมให้ค่าของแต่งลูกค้าไปด้วยขายแบบยุติธรรมก็ต้องซื้อเข้าแบบยุติ
แสน ทำ
มันต้องอย่างนั้นดิ
ฟอร์ดพร้อมทะเบียนบอกครับ
เดี๋ยวทะเบียนอะไรเอ่ยนะฮะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับแค่667อ่ะ มันต้องได้อยู่แล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์เอาแบบไหนถ้าแบบเดิมเหลือ 700,000 กว่าบาทจากราคาเกือบล้านแบบแต่งคิด 800,000 กว่าบาทพี่ทักเข้ามาเลยที่ @999 คอมเมนต์เลข7หรือคอมเมนต์เลข8แล้วทักเข้ามาเลยนะฮะ
จี
โยนะครับอ่ะมาดูด้านหลังหน่อยครับนี่เซียนต้าครับโอ้โหตัวนี้ ใครพลาดผมบอกว่าพลาดเลย ใครกำลังมองหารถ7ที่นั่งอยู่นะครับที่ผ่อน 7,000 กว่าบาทรถครอบครัวผ่อน
พัน
7ถึง 8,000 กว่าบาทนะครับไปออกใหม่ดาวเป็นแสนผ่อนเป็น
หมื่น
เฮ้ยเองรู้ไหมกระทั่งศัพท์นี้เหรอวะเนี่ย รถคอกโอ้ นั่นไงรถคอกลูกค้า อะไร เฮ้ย HRV ก็ดี HRV ก็ดี ซื้อเลย นะครับผมนะ อ้าว ไม่ผมไม่คุยกับคนไม่โสดครับโทษที นะฮะ
นาวาร่า Black Edition หน่อยครับ
เพราะ คนโสดจะคุยกับคนไม่โสดไม่ได้หรอกมันคลำ เอางั้นเหรอเราจะคุยกันรู้เรื่องไหมล่ะว่าไงนะ
นาวาร่า Black Edition หน่อยครับ
นาวาร่าวิชั่นครับถ้า cab ออกใหม่ 790,000 บาทตีผมตี 800,000 เนาะเราให้ไปเลย4
แสน
5 4ประตูผมขอเพิ่ม100,000เป็น 5ทักมาเลยพี่ชาย
แสน
ไม่น้อยๆนะ ขาย 400,000 ไม่40,000นะ นาวาร่า นิสสันนาวาร่าครับ ให้ไปเลย
สด400,000ได้รุ่นไหนบ้างครับ
อยากได้ตัวไหนครับพี่ชายพี่ชายว่ามาเลยพี่เฮ้ยนี่ไงพี่โอ้โหพี่ชายเมื่อกี้ 700,000 กว่าบาทใช่ไหมถ้ามันแพงไปพี่เอาหน้าเก่าได้ไหมออโต้ครับย้ำนี่คืออ
โต้
หน้าใหม่หล่อๆเหมือนกันครับไม่ต่างกันเลยแต่พวกนี้จะจัดโปรลด50ครับ ออโต้เนี่ยออกใหม่ 8-9 แสนเกือบล้านทั้งนั้นอ่ะผมให้เลย 5ผมเอามาให้แล้วกับ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ที่ขึ้นชื่อว่าดาวเป็นแสนยังผ่อนเป็นหมื่นอยู่เลยวันนี้ผมให้พี่ใช้แค่10
แสน
บาทครับผ่อนหลักพันต่อสัญญาครับพี่ผมรักพวกพี่ปะขอหัวใจหน่อยดิ
รีโว
ถ้ามีใจก็กดมา
2.8 แคปค่ะ
รีโว 2.8 แคปค่ะ 400,000ออกไป8ไง เราขาย
แสน
4กว่าบาทเลยนะ
กระบะโตโยต้า5ดาว 50,000 ผ่อน 6-7 พันมีไหมคะ
มีครับทักเข้ามาได้เลยที่ @999 รถใหม่ๆเลยนะปี
G
17-18 นะไม่หลักหมื่นนะขายเลย 300,000 กว่าบาทประกันศูนย์อีก3
ปี พี่มีร้านกาแฟอยากจะออกรถได้ไหมคะ
ได้ดิครับพี่ทำไมไม่ได้นะแต่อย่าลืมนะอเมริกาเอ้ยอเมริกาโน่แก้วหนึ่งวันมารับวันมาทำเรื่องนะให้ผมดีๆเลยเดี๋ยวผมทำให้
มี FD บ้างไหมครับ
FD ไม่ได้มีเข้ามาต้องขอโทษด้วยพี่เนื่องจากเราขายรถใช้ไม่ขายรถ
ซ่อม
ซื้อ FD มาหลายคันมันซ่อมพี่เลยไม่แน่เอามาขายเนาะเอา FC ได้ไหมแล้ว FD นะสภาพที่สวยไปแล้วอ้าวฟอร์ด โอ้ยเอาไปแต่งเพิ่มเอาไปแต่งเพิ่มนะฮะ
ไททัน4ประตูตัวเก่าค่ะ
ไททัน10ประตูตัวเก่าครับจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะประมาณนี้นะครับ
ตู้ทึบ
ตู้ทึบคอกมีตู้ทึบนู่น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 เห็นนู่นนู่นเห็นตู้ไหมพูดพุ่น ราคาเดียวครับผมนะไปเอาใหม่ 500,000 กว่าบาทรวมแต่งเป็น 600,000 วันนี้ผมให้ 50% เลยเหลือ
แสน
3ประกันศูนย์อีก 3โอ้โห
ปี
อย่างเดือดอย่างเอาครับอย่าง
สด 500,000จะได้ซีวิกไหมครับ
ส่วน 500,000 ได้ซีวิกไหม ได้แต่ไม่อาจจะเยอะหน่อยแต่เดี๋ยวผมดูให้เฮ้ยนี่มันซิตี้เข้าใหม่ครับลูกค้า มันมาอีกแล้วนะครับผมนะ เข้าใหม่ใช่ไหมพี่ชาย เพิ่งเข้ามาเลยใช่ปะ โอ้โห สวยจัดนะครับ สวยจัดครับลูกค้าไม่หลักหมื่นอีกแล้วครับสีขาวครับ อารอบคันหนึ่งบทเพลงไปเด็ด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 นะฮะ 300,000 กว่าบาทครับย้ำนะครับซิตี้เนี่ยขึ้นชื่อว่า5 กับ 600,000นะขาย 300,000 กว่าบาทครับตัวนี้เป็นมีไฟ daylight ข้างหน้ามาแล้วด้วยนะครับจัดไปครับใครจองในรายนี้ประกันสูงสุดให้ 3ฟรีแม็กฟรีจอครับ
ปี
พร้อมกล้องมองหลัง
มีไหมครับรีโว 2.8
มีครับทักเข้ามาเลยครับผมที่ @999 โอเคครับอุ้ยรถเข้าใหม่ครับ
G
ผมไม่ได้ขายอย่างเดียวนะครับผมรับซื้อด้วยขอย้ำไม่ได้ขายอย่างเดียวรับซื้อ
ด้วย